มาดูมะนาวกันค่ะ มะนาวจริงๆนะคะ ไม่ใช่ส้มโอค่ะ เป็นมะนาวลูกใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เปรียบเทียบกับมือนะ นี่ค่ะ มะนาวค่ะ ไม่ได้โกหกนะคะ มันคือมะนาวจริงๆ เคยเห็นกันไหมคะ มะนาวลูกใหญ่ขนาดนี้ ดู นี่ จับให้ดูเลยค่ะ นี่ นี่เหมือนกันนะ มีอีกหลายลูกเลยค่ะ ลูกใหญ่ยังกับส้มโอเลย เดี๋ยวไม่ค่อยกินกันค่ะ น่าจะไม่ค่อยจะอร่อยมั้ง เนี่ยหล่นที่พื้นก็มีค่ะ โน่นลูกนั้นก็เหมือนกันค่ะ ออกสีเหลืองๆแล้ว เคยกินอยู่นะคะ มันก็เหมือนมะนาวเลยแหละ แต่ว่าน้ำไม่เยอะค่ะ คล้ายๆกับ ส้มโอเลย เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ เดี๋ยวเราดูกันก่อน ลูกนี้ไม่ค่อยสวย นู่น ลูกนั้นอยู่ที่พื้นเลยค่ะ เห็นไหม มีหลายลูกอยู่นะ อยู่ที่พื้นค่ะ โอ้ นั่นไง ตรงนี้ก็มี เห็นไหมคะ มันเขียวๆเนาะ อาจจะมองไม่เห็น เรียกว่ามด เข้าไปดูใต้ต้นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูหลายๆลูกเลยค่ะ มะนาวลูกใหญ่ นี่ค่ะ เนี่ยต้นมันก็เป็นแบบนี้แหละ ใบก็เป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเนาะ ลูกครึ่งระหว่าง มะนาวกับ ส้มโอค่ะ เนาะ มีอยู่ต้นหนึ่งไม่รู้ว่าเอาพันธุ์มาจากไหนนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เราจะเก็บลูกนี้ค่ะ เก็บลูกนี้ไปผ่าดูกันค่ะ เอาลูกใหญ่สุดเลย มาเก็บด้วยกันค่ะ อุ้ย ใบไม้มันก็บังเนาะ เดี๋ยวจะได้ให้ เก็บไปพร้อมๆกันเลย ได้เห็นพร้อมๆกัน โอ้โห หนักค่ะ เนี่ย จะเก็บได้ไหมเนี่ย มือข้างเดียวไม่ถนัดค่ะ อีกมือนึงก็ถือกล้อง นี่ค่ะได้แล้ว อุ้ยหนัก หนักมากเลยค่ะ เนี่ย เก็บได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะ ไปพาดูกัน ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะมาผ่ามะนาวกันนะคะ ผ่ามะนาวที่เก็บมา เราจะมาผ่าดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง จะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันหรือเปล่า กับมะนาวขนาดปกติค่ะ เนี่ย ใหญ่ไม่ใหญ่ เปรียบเทียบกับมือตูนได้เลยค่ะ เนี่ย ใหญ่ไหม เนี่ย เก็บมา 2-3 ลูกค่ะ อีกลูกหนึ่งลูกเล็กค่ะ อันนี้ลูกใหญ่สุด ตอนที่มีตอนนี้นะ คือลูกใหญ่กว่านี้ก็อาจจะมีค่ะ ก็ลูกเล็กกว่านี้ก็มี เนี่ยน่าจะลืมต้นแล้วค่ะ อาจจะมาผ่าดูนะคะ ว่าจะเหมือนมะนาวขนาดปกติหรือเปล่า หรือว่าจะเหมือนส้มโอ อย่าคิดว่าส้มโอนะคะ นี่คือมะนาวค่ะ เราจะผ่ายังไงดี ผ่าครึ่งเลยดีไหม ผ่าครึ่งเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆหน่อย มองผ่านกล้องมันจะผ่าได้ไหมเนี่ย ถึงจะผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะ อุ้ย โดนกล้องค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยถนัดนะ อุ้ย นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ อันนี้ดูลืมต้นแล้วค่ะ น่าจะได้ประมาณสักกี่วันแล้ววะ 3-4 วันแล้วมั้งเนี่ย กลิ่นมันก็เหมือนมะนาวค่ะ แล้วก็คล้ายๆกลิ่นส้มโอนิดหนึ่งนะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะ เดี๋ยวจะแกะดูไหม อีกลูกนึงอ่ะ ลูกเล็กกว่านี้ค่ะ คุณก็ปอกเปลือกออกแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมันค่ะ กินเหมือนส้มโอ แต่ว่าใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ก็มีน้ำเหมือนกันนะ นี่ค่ะ พอลืมต้นแล้วทีนี้ก็คือแบบแกะง่ายเนาะ นี่แกะใส่จานแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มะนาวของเรา มะนาวพันยักษ์ค่ะ นี่ตูนแกะใส่จานแล้วส่วนหนึ่ง คงจะไม่แกะหมดค่ะ อยากชิมกันไหมคะ อยากชิมมะนาวพันยักษ์กันไหมคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ อยากกินไหม เห็นแล้ว น้ำลายสอนะเนี่ย เปรี้ยวปากค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มะนาวพันยักษ์นะคะ